いらない全てはいらない。磨き上げてる邪魔なプライ。無意味な世界のルールくらい無駄としか言いようがない。隠しているあなたのスタイル、むき出しにあるがままだ。そこに生まれるのは期待外れなんかじゃない。頂のスマイル。
สวัสดีครับชาว DSC นะครับ DHG Gamer หรือ Detail Gamer นะครับนี่นะครับเราอยู่กับเกมเลี้ยงปลาในตำนานของเรานะครับ ภาค Deluxe ซะด้วยนะครับมา แล้วก็มาเล่นกันเลยนะครับ Start Adventure ไปเลย ให้อาหารมีตัวตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่มันจะมากินปลานะครับ ก็นี่ก็เป็นไข่สะสมแล้วก็จะ ได้ สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ กินก่อน ทำไมผมไม่มีหอยทากเนาะอ๋อใช่ใช่ใช่เพิ่งเล่นเริ่มเล่นเกมเขาไม่มีเนาะ เห็นคนอื่นเล่นไปดูใน YouTube แล้วก็จะมีหอยทากคานนุ่งนิ่งๆเหรอเนี่ย หิวอะไรนักหนาวะ Your fish has got good work กินเข้าไปอันดีมาก ไม่ต้องแย่งกันเอาไป รู้สึกว่าอาหารมันต้องเสียกี่บาทเอ่ยประมาณ4 บาท5 บาทนะครับอ๋อ5 บาท ในการให้อาหารเสีย5 บาทครับ เอาเวรกรรม โอเคเอามาอีกเยอะเลยเอาปลามาเยอะความจริงมันก็ไม่ค่อยดีอะครับแต่ว่ามันจะได้เงินเยอะดีที่มันไม่ดีเพราะเดี๋ยวมันก็จะโดนไอตัวฟันย้อยๆอะครับตัวที่ผมบอกมันจะมากินหมดเลย เป็นอะไรที่แย่ที่สุดนะครับ เสียงเพลงมันก็เพราะดีนะอันนี้ฟังแล้วผ่อนคลายรีแลกซ์ เอาไปกิน มันจะหิวอะไรพร้อมกันวะเดี๋ยวมันก็ตายกันพอดี เวลาอ๋อเงินยังไม่พอ โอเคโอเค ได้1 อันแล้วครับ รู้สึกว่าท่านี้ครบแล้วจะผ่านด่านได้ด้วยมั้งไม่รู้เหมือนกันนะ เอ้ยรีบรีบกินดีวะ โอเคโอเคโอเค เราจะเพิ่งสนใจเลี้ยงปลาเลยครับเรามารีบสะสมไอ้ไข่นี่นะครับ ถ้าต้องการ link เนี่ยผมจะใส่ไว้ใน description นะครับ โตกันหมดแล้วเหมือนกับเพิ่ง10 นาทีที่แล้วที่ผมเพิ่งเลี้ยงมันมาโตไวกันจริงๆนะครับพวกปลาพวกนี้อัพไฟกินอ๋อลำบากลำบาก อบชอบ อ๋อชอบ เย้ โคตรน่าดีใจเลยครับไอตัวเนี้ย โอ้โห มากันใหม่ ไอ้ท่านี้มันจะช่วยเก็บตังค์นะครับ จำเอาไว้ให้ดีจุจุจุ เฮ้ยเบื่อเบื่อเบื่อมันน่าจะมีพวกทำไมไม่มีไอตัว ฟันแหลมนั่นออกมาไอตัวฟ้าที่บอกว่ามันจะมากินปลา โอเคกินเข้าไป กินที่คนอุตส่าห์เสียเงิน5 บาทนะเว้ย เฮ้ย Danger อ้อมมา มันจะมีให้อัปเดต Laser Weapon นะครับก็ระวังไอปลาเอาไปไกลอย่าเพิ่งหิวเลยตอนนี้ดิโว้ย เอาไปกินก่อนเลย อย่า ปลาตายไปตัวหนึ่งแล้ว อ่าฮะ บางทีก็ไว้ใจไอ้หอยทากข้างล่างไม่ค่อยได้แหละครับบางครั้งมันก็เก็บบางครั้งมันก็ไม่เก็บนะครับ วันนี้เอาเงินอัปเดตอาหารนะครับก็ มันจะกลายเป็นเมล็ดยาอย่างนี้แทนนะครับ อ๋อแล้วมันบอกว่าไอ้กินอันนี้จะสามารถให้อาหารติดต่อกันได้เยอะนะครับ อย่าเพิ่งสนใจเลยไม่สนใจกับไอ้เนี่ยครับ โอเค อ่าฮะอ่าฮะ ผมว่ากว่าได้นี้ผมนี่ลากงอกบนเก้าอี้ในคอมพอดีครับแบบว่า เงินหาเงินยากจังเลย Shoot the alien head to push downward shoot it tail อ๋ออ๋ออ๋อ มันบอกจุดอ่อนของไอ้สัตว์ประหลาดนะครับโอเคนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก มา หยอแล้วก็เลยยิงหัวยิงหางอ๋อเข้าใจแล้ว ยิงหัวมันจะลงไปข้างล่างยิงหางมันจะขึ้นข้างบนครับก็เป็นการหลีกเลี่ยงไม่ให้ปลาโดนกินนะครับ อีก2 ครั้งครับ โอ้ยอย่าเพิ่งตายดิโว้ย โอ้ยอีกนิดเดียวโอ้โหเก่งเลยเช่นนี้ ไอหอยทากเห็นไหมครับไอมันก็ไม่ไปเก็บอืดจริงๆนะอีกแค่ครั้งเดียวอ๋อ เงินไม่พออ่ะ โอเคโอเค330แล้วก็อย่าเพิ่งไปซื้อนี่แหละเพราะยังไงก็นั่นไงตาย โอ้โห ยังไงมีแค่ตัวนี้ก็พอแล้วครับรอให้มันเจริญงอกงาม แต่หวังว่ามันจะไม่มีไอตัวฟันแหลมๆโผล่มาถ้ามีแล้วจบเหงานงอก แล้วมันจะนั่นไงพูดมาปุ๊บเลย มา เสียงเพลงมันก็บิ้วเหลือเกินนะยะ กระจอกน้ำยาแค่นี้เหรอ เป็นหอยแน่นอนครับ คนเป็นเก่งอะเห็นไหมครับมาเหอะเก่งจริงๆเลย สำหรับ link นะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้พร้อมกับฝาก link นะครับเป็น Deluxe นะครับก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับบ๊ายบาย